ในคลิปนี้ผมจะเก็บมาร์ทผลอะไรสักอย่างแล้วจะมา P พี วี พี ให้ทุกคนดู ถ้าผม พี วี พี สู้ไม่ได้ ผมจะไม่ทำอะไรเลย ไปก่อนจะไปชมฝากกดไลค์ด้วยนะ ก่อนจะไปดูคลิป ยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้ติดตาม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สุ่มเทพตันงบเก้าบาทมาดูกันว่าคุ้มไหม สุ่มเลยได้แล้ว มีผลจิ้งจอกบัตรแวมไพร์ดักคู่สมอเรือคุ้มมาก และยังมีขายไก่ตันราคาถูก มี วี สี่ ทุกเผ่า มีทุกผลปีศาจที่คนฮิต รับกด game pass รับกดผลปีศาจ รับฟาร์มทุกอย่างในเกม เพจร้านมีเครดิตแจกฟรี เข้าลิงก์ร้านใต้คลิปได้เลย โอเคครับผมในคลิปนี้ เราจะมาฟาร์มผลนี้กันนะ นั่นเป็นผลอะไรสักอย่างผลผลซาวเปล่า ไปที่ทุกคนเห็นก็ไม่ใช่รหัสผมนะ ยืมเขามาอีกทีนึงยืมเพื่อนผม นี่จะมารีวิวผลนี้ให้ดู แบบหลายช่องก็รีวิวละ ช่องเรายังไม่รีวิวเลย วันนี้จะฟาร์มมาร์ทแล้วก็ลองไป พี วี พี นะ แบบไม่โหดมากอะไรผมอะ พี วี พี อะ แต่เราจะทำให้เต็มที่ละ ไปฟาร์มฟาร์มกันดีกว่า อัดมาห้าสิบแล้ว มารีวิวให้ดู skill X ก็จะเป็นการอุ้ยปล่อยพลัง อุ้ยเท่อยู่นะ ถ้าไปเล่นไป เดี๋ยวรอมาคูดาวอีกรอบนึงอ่ะดูอีกรอบนะ ดูดูดู skill X แบบสวยจัด skill เนี้ย ดูดิ
Nice.
แม่งแล้ว combo กับ skill นี้อุ้ยมันก็สวยนะ ถ้าไปเล่นไปสวยเรื่องเฮ้ยจะเป็นจะเอ้ยไม่จำเป็นเราต้องไม่ต้องรับ quest ก็ได้นี่เลเวลตันละดูดินี่หุยมาเฮ้ยได้ skill ใหม่แล้วมาดูดู skill C skill C โอ้ยโอ้ยเฮ้ยมันเท่อยู่นะเอ้ยเท่จัดเลย แล้วมีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อะไรเนี่ยไว้ใครบอกไม่เท่มาเปิดเดี๋ยวเปิดอีกรอบเปิดอีกรอบดู skill C อีกรอบปั๊บเฮ้ยมันเฮ้ยมันโดนหลายตัวเลยนะโอ้ดู damage ใครว่าไม่เท่บอกเลยเออดีเด้ดีเด้ดีเด้ครับชอบจัด skill เนี้ยไปโดนโดนโดน รอวิมันแล้วแบบแบบ แม่งมีโล่ด้วยนะ ดูดิ อืมของจริง เฮ้ยมันมี monster จะตายตรงนี้ นี่แน่เปล่าดีเดียวกระจุย เอาเราเดี๋ยวเราจะฟาร์มไปยันเวลสองเอ้ยร้อยเจ็ดสิบห้าเลยเป็น skill F นะไป มาหลังจากที่ผมได้ skill F มานะ mastery ครบละมาดูกัน โอ้ยเป็นโอ้ย เป็นการบินนะดูดิบินเป็นเสียงเพลงอ่ะ โคตรเท่ เชยโคตรเท่เลย ไม่ได้อวยบอกเลยเอฟเฟกต์แม่งอลังการจัด ไอ้โห skill F เท่ขนาดนี้แล้ว mastery สองร้อยห้าสิบจะเท่ขนาดไหนวะไม่ได้อวยนะ บอกเลยเท่ ไปฟาร์มฟาร์มกันต่อฟาร์มกันต่อไปฟาร์มเอา mastery เวลต่อไปนะ มาครับหลังจากที่ผมได้ฟาร์มมาแบบ mastery ครบทุก skill นะ มาจะมารีวิวกันแบบหลายๆคนก็น่าจะดูรีวิวกันละแต่เราจะมารีวิวใหม่ทำไมวะอยากรีวิวอ่ะ เออมามาดูตั้งแต่ skill Z กันเลย skill Z คือการแบบ ควง เหมือนดนตรีอ่ะ ปล่อยได้สามครั้งนะ skill เนี่ย ต้องไวๆนะ skill นี้ อ่าต่อไปไม่รีรอไป skill X กัน skill X คือแบบ เหมือนปล่อยพลังเสียงนะ ดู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  โอ้โหปล่อยพลังเสียง มาดูนี้ skill C ใช้ mastery หนึ่งร้อยนะ skill นี้แบบสวยสวยจัดแบบงานปาร์ตี้อ่ะนี่ อ่าดู skill V กันเพิ่งได้มาหมาดๆยังไม่ได้รู้เลย อุ้ยอุ้ย เท่อยู่นะ โอ้ย โอ้ย ดี เชื่อโคตรเฟี้ยว
Wow!
มาดูดู skill F กัน อ๋อบิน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 จำได้ละ ไป เดี๋ยวเราจะกลับไปโลกสองนะไปหาตบไก่ ผมก็ไม่ค่อยโหดอะไรอะแบบมือใหม่หัดตบไก่อะไรเงี้ย แต่เฮ้ยขอขอดูนี่ เดี๋ยวขอดู skill C เอ้ย skill V อีกรอบหนึ่งเท่ดี ปั๊บ อือหือแหลกแหลกเลย ไม่ใช่โคตรสวย จะจัด ไปเราไปกลับ กลับโลกสองกันดีกว่า อ่าแล้วเราก็กลับมาโลกสองกันแล้วนะครับทุกคนเราจะมา ตบไก่ เนี่ยอย่างเช่นเนี่ย แกผู้เล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันแบบ อยาก เป็นเป็นสังคมเกมที่ไม่ดีนะเชียแต่เราก็จะทำ อ้าวปิด พี พี อยู่ รอตัวไปนะหนุ่ม ว่า มาแก้แค้นพอดีเป็นพวกไม่ยอมถอยด้วยสิ ไปไหน มาดิเปิดพีพีแป๊บ มา รีบดิอย่ารีบดิ อย่ารีบดิมาอุ้ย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  วะโอ้ยชิคกับตาย ปล่อยเร็วปล่อยเร็ว สวนแม่งเลย เปิด skill เฮ้ย skill มันกากหรือว่าคนเล่นมันกากวะ ถามจริงอะ โอ้ยทีเดียวตายเลย เชยคนเล่นกากมันได้ผลกากหรอกคนเล่นกาก เชยมาแล้วกูไม่ยอมไง ขอสู้ด้วยตัวตายอีกรอบนึงโอ๊ยโอ๊ยไอชิแม่งโดน ไปไหนล่ะมาเด้ ก็ดูดิ มาบอกเลยว่าลูกผู้ชายไม่มีทางถอยจัดเด็ดขาด มาดิถึงยอมตายแต่ไม่ยอมถอยเว้ย มาเหอะ มาเหอะเนี่ย skill ไปดิ
ครั้งนี้ได้สู้อยู่
นี่แน่กูโดนไปหมื่นดิ มาดิ ไม่ได้เก่งหรอกนี่อ่ะ
เฮ้ย
มาดิโอ้โหตาย เชยไม่ได้ทำอะไรเลยเฮีย มาขอแก้มืออีกรอบนึง ครั้งนี้ถ้าไม่ได้เราจะเลิกการเป็นโจรสลัด ต่อเล่นมาดิ มาดิเล่นไปรถหลบได้ คิดว่าจะเก่ง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อัพ มันไม่เป็นรุมเราหรอก อัพ รออย่างเดียวเลย นี่ไงคิวไปดิ
นี่ไงเปิดวงทีเดียว
ไปไหนครั้งนี้ต่อสู้นาน มาดิ โดนไปดิห้าร้อย ลบลบลบ ไอ้เหี้ยโดนไปดิสองพันไอ้เหี้ยยืนเฉยเหรอยืนเฉยเหรอ ไปดิกับตานะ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  อุ้ยอุ้ย เฮ้ยกี่ไปทางเฮ้ย โอ้โหอย่าอย่าอย่า หลบได้ว้า ไป พอเถอะ แม่ง ผลมีแค่นี้แหละเล่นไม่เป็นด้วยแบบมือใหม่อยู่เลย แม่งเจอแต่โหดเจอแต่ตึง เหนื่อย สู้ไม่ไหวอ่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อยากฟาร์มผลอะไรหรืออยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์กันมานะ ทำตามให้ทุกอย่างเลย ฝากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง นี้ด้วยนะ และกดติดตามด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป ไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม